สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ใน channel ของ Kikjae นั่นเองนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับ Part of Me EP 2 นั่นเอง วันนี้นะคะก็ตอนนี้กำลังจะ6โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู Part of Me EP 2 ของพร้อมมาไปพร้อมๆกันเลย เฮ้ย คือแบบ ในตัวอย่างใน teaser เมื่อวานนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ <coughs> แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนะตัว teaser ก็คือยังไม่มีแบบฉากกงฉากกอดอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าของจริงจะมีเยอะมีน้อยขนาดไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ EP 2 Vlog พร้อมมาร์ค ไม่หยุดเติมความหวานที่บ้านก็ไม่เว้นนะคะ อยู่ๆก็ลบคลิปเหรอแม่ What คลิปหาย What คลิปหายไปไหนคะ What happened อะไรเกิดอะไรขึ้น อ่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ 6:30แล้วนะคะ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องลบคลิปแล้วก็เลื่อนเวลามาเป็น 6:30นะคะ เพราะว่า AnotherTJ ลืม premiere คลิปนั่นเองค่ะ คือเหมือนปล่อยคลิปออกมาเลยอะไรเงี้ย คือถ้า premiere มันก็จะ <coughs> มีการนับถอยหลังอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนนับยอดวิวยอดคนดูอะไรประมาณนี้ก่อนใช่ไหม มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ยมึงเป็นกูได้ไงเนี่ย
มึงได้พร้อมจริงปะเนี่ย ถ้าพร้อมอ่ะ มันต้องเต้นหนาได้ เอาสิเอ้ยพี่เต้นเบาจังเลยอ่ะพี่โก้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
นี่ก็คือเป็น
อันนี้คือมาเจแน่
<laughs> ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ teaser ซ้ำอีกรอบ
สองสาม
โอ้โห เข้มเด้
รู้ไหมว่านี่คืออะไร กล่องอ่านส่งกับนี่คือส่งถึงเร็ว คุ้มราคาถูกด้วยนี่รู้ไหมว่าผู้ใช้ใหม่นี่เริ่มต้นแค่9 บาท คุ้มถูกใจคนส่งไวถึงใจคนรับ
มา อันนี้เรามาชิมกันดีกว่าฝีมือพวกเราสองคนกูขอใช้ตัวช่วยแป๊บนึง
พี่พร้อมพี่พร้อมไม่จำเป็นต้องผ่านนี้ก็ได้
มาแล้ว
พี่พร้อมพี่
วันนี้เนี่ยเรามาถ่าย Part of Me ใช่ปะ
แล้วเดี๋ยวก่อนพี่พาผมมาอยู่ที่ไหน
เขาสลับเสื้อกันด้วยเหรอ
พี่พามาอยู่ที่ที่มันวิเศษที่สุดที่พี่จะสามารถทำให้มาร์คได้
แก เขาสลับเสื้อฉันใส่ด้วยอ่ะ
ก้าวขาซ้ายก้าวขาขวาอาเต้นหนึ่งสอง
<laughs>
เดี๋ยว
อะไรก็เปิดเพราะว่ากูปิดตามึงอยู่
มันล็อกว่ะพี่มันล็อกว่ะพี่มันล็อกว่ะพี่
บิดลงบิดลงโอ้
อ๋อบิดลงบิดลง
เดินเข้าไปไป
แกอย่าตลกมากไปได้ปะ
เข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่า
ฝีมือมาก
อันนี้คือเดี๋ยวพี่พาผมมาที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเป็นที่ที่พี่บอกเลยว่าสวรรค์ของพวกเราสองคน
ๆบ้านพี่อั๋นเป็นสวรรค์ของพวกเธอเหรอ
นิดนึงนิดนึงค่อยๆลงค่อยๆย่อลงย่อลง
โอ๊ย
อุ๊ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเปียกๆวะพี่เท้ากูแฉะแล้วครับนี่มันห้องน้ำมะเนี่ย
ไม่ใช่เอามือซ้ายยื่นไปข้างหน้าค่อยๆค่อยๆไป
อ่า
ค่อยๆไป
อ่า
มันจะมีด้ามมันจะไม่มันจะเป็นด้ามมันจะเป็นด้ามคันโยกที่ที่พี่จะพามาร์คมา
อ่า อ่า
สวรรค์แห่ง Part of Me ของเรา
อืมครับ
หนึ่งสองสาม ทาดาทาดาทาดา
พี่พร้อม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ล้อเล่น
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะพี่จะพามาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แต่ว่าอันดับแรกคือเราเปิด
น้องมาร์ค สุดยอด
รายการกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
Quote of the day
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัดเข้ารายการอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดอย่างนี้เลยครับวันนี้นะครับพบกับรายการ Part of Me นะครับ
โอ
ครับผม
พวก้ผมเนี่ยจะพาคุณไปเติมความหวานกันนะครับสำหรับวันนี้แต่ว่า
ย ใกล้ไปแล้วค่ะ
อืม
เราเนี่ย เอาจริงๆคือผมจะทำ Part of Me ไปเรื่อยๆจนกว่าพวกผมจะเป็น
หอมแก้มไหมหอมแก้มเลยไหมเอาเลยปะ เอาเลยไหม
เบาหวาน
เบาหวานและก็ตัดขาออกนะครับจนทำงานไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะครับ
อ่า อืม
พี่จะพามาร์คไปที่ที่สวยที่สุดที่พี่จะสามารถทำให้มาร์คได้
ครับ อืม
แล้วเราจะไปกันใน 3 2 1
เฮ้ยหายไปแล้วพี่เขาลงท่อไปแล้วเหรอ หายไปไหนอะ
อะไรเนี่ย
Multiverse เฮ้ย
แต่ทางเข้าไง
อย่างนี้ด้วย
มีอะไรเจ๊เหรอ
โอเคผมต้องลงไปด้วยไปด้วย
จะไปด้วยเหรอ ตามไปใช่ปะ
อยากไปด้วย
โอเค
โอเคนะ เฮ้ยมึง เป็นกูได้ไงเนี่ย
ทำไมผมมาอยู่
เอ้ามึงเป็นกูได้ไงเนี่ย
เอ้าช่างมันเลยพี่แต่ว่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไร
แล้วก็สลับเสื้อกันใส่
กูปิดตามึงแล้วเดี๋ยวกูพาไปทายดีกว่าว่าของคืออะไร
ปิดตาผมอีกแล้ว
ใช่
มึงได้พร้อมจริงปะเนี่ย
เฮ้ยกูพร้อม
ถ้าพร้อมอ่ะมันต้องเต้นหนาได้
กูบอก
น้อยกู
ไป หนึ่งสองสามพี่เอ้ย โอ้พี่เต้นเบาจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพอดีพี่ตรงนี้เอวแบบไม่ค่อยดีว่ะ
พี่โก้ไม่ต้องเป็นห่วงนะอันนี้คือมาจริง
อืม อ่ะ
ตกลงพี่จะพาผมไปทำอะไรเนี่ย
แกล้งน้อง
เดี๋ยวกูปิดตาก่อนทีนึง นะ
อ่ะได้
มึงห้ามแอบมองนะ
ได้
โอเคหลับตาไว้นะเดี๋ยวกูจะให้มึงชิมวัตถุดิบแล้วกันว่าแบบแต่ละอันคืออะไรบ้าง
บลูเบอร์รี่อะไรกราโนล่า
โอเคนะ อันนี้แล้วกันเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่วันนี้กูจะ
อ่า
พามึงมาเพิ่มความหวานหนึ่งสองสามอม เป็นไง texture
ผมว่า texture มันอะ มันดูเหมือนถั่วป่ะ
เหมือนถั่ว
ไม่เหมือนถั่ว
ใช่ใช่พี่ผมว่ามันน่าจะเป็นงา
น่าจะเป็นงา
ใช่
เหมือนถั่ว
กลายเป็นงาดำ
<laughs> มันไม่เหมือนกันปะ
ตอบผิดก็เดี๋ยวให้มึงโชว์เสร็จทีหนึ่งได้
มันมีกี่อันนะพี่
โอ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันยาวเกินไปไม่เป็นไรดีกว่า
คืออะไรวะอันนี้วัตถุดิบที่สองเรียกว่าเบาๆ
อ่ะ
แล้วกัน
อืม
อมอ่า
อืม
หวานเนี่ย
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันชื่อคล้ายๆอาหารเช้าอ่ะแต่ไม่ใช่ซีเรียลอ่ะมันคืออะไรอ่ะอาเฟกอ่ะ
จับเอวน้องเหรอ เอาไป คอนเฟก
อัลเฟรด มามึงก็ไม่ได้โง่อย่างนี้นะเว้ยมึงก็ไม่ได้โง่อย่างนี้นะเว้ยมึงก็ไม่ได้โง่อย่างนี้นะเว้ย เฉลย
คือ
กาโนล่า
อ๋อคล้ายๆอัลเฟรด
มันเอาเฟรดยังไงวะวัตถุดิบอันต่อไปเรียกได้ว่าอันนี้เป็นแบบวัตถุดิบชิ้นโบแดงเอาตาไว้ก่อนมาร์ค
โบแดงสลางแสลงใจมาก
วัตถุดิบนี้คือ
ฉ่
เรียกได้ว่าฉ่ำๆวัตถุดิบนี้มันจะง่ายไปหน่อยต้องแบบขอว่าปิดจมูกนะฮะโอเคนะหนึ่ง สอง
ำแรงมาก
สาม รู้ไหมไม่รู้ใช่ไหมเพิ่มอีกช้อนหนึ่งเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบไม่รู้
น้ำปลา
อ่ะเดี๋ยววันนี้ที่กูพามาจริงๆเนี่ยเมื่อกี้คือแค่แบบเล่นๆขำๆ
อ่า
ที่พาจริงๆเนี่ยกูจะพามาทำอาซาอิโบรู้จักไหมว่าคืออะไร
ไม่รู้เลยพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ ให้กูมาทำ
โอ้ยไอ อะไรวะฟังไม่ทันอะไร
กูมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
เพื่อสุขภาพ
งั้นเราเลิกทำเลยดิ
ได้
โอเค
อ่า เพื่อสุขภาพแหละ
อันแรกนะครับเราต้องใส่
อุ้ยถ้วยเหมือนที่บ้านเราเลย
ผลไม้รวมลงไปก่อนเพื่อไปปั่นนะครับแล้วก็ผลไม้รวมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
ครับ มีผลไม้รวมนะครับ มันจะรู้ไหมล่ะก็ผลไม้รวมเคยโดนแทงข้างหลังปะ
โอเค
เนี่ย
อย่าเล่นอย่าเล่นอะไร
โอ้ เลือดไหลเลย พี่เลือดผมไหล อ๋อ อ๋อ
อย่าเล่นอะไร
ต่อไปอะไรบ้าง
ตลกได้ไหม
ได้เราปั่นอันนี้ก่อน
ฉันเหนื่อย
มันใส่รวมไปไม่เหรอ
เอารวมไปเลย
โอ้ยมาให้กูทำให้มา
พอรู้นะ <laughs> รู้หน่อยนี่ทำได้เลย พอรู้หน่อยก็ทำได้เลย
นี่รู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
พี่เคยเรียน การถ่ายทำปะเขาให้หันหน้าออกพี่เขาจะได้เห็นพี่
พอดีมัดพอดีว่ากูเป็นพร้อมไง เดี๋ยวผมถามก่อนไอ้ผงเนี่ยใช้ตอนไหนครับ
แรงมาก
อยาก พูดจริงดิ แม่งเอ้ยกูมาทำรายการแล้ววะเนี่ย นี่ นมสามช้อน
เดี๋ยวเราจะปั่นกันนะครับ
ครับ
เฮ้ย
น้องมาร์กเล่นเป็นพร้อมเลยเหมือนมากจริง
หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเขาเรียกว่า
โชว์ โชว์โชว์
อาซาอิโบรของคู่เรานะครับ
เบล
พร้อมเสิร์ฟครับเชฟ
รีบเอาไปแช่เลยพี่
ได้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นกันดีกว่า
นี่
น่ากินมาก
พร้อมเสิร์ฟครับเชฟ
ตู้เย็นบ้านพี่อยู่ไหนอะ
เรือนหอกูเอง เดี๋ยวกู
อ๋อ
เรือนหอ
พาไปดีกว่าเดี๋ยวกูพาไปไปพร้อมไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
พาไปเรือนหอด้วย
มาร์คพร้อมค่ะ
โอ้ แล้วกว่าจะได้กินนะพี่
ดูงองแง โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ย
มาเดี๋ยวรอแช่แข็งแป๊บนึง
น่ารัก
เดี๋ยวทำอะไรให้กินนะมั้ย
พี่
ว่า
ผมลืม
ลืมอะไร
โอ้โหคือผมขายของไอ้แบรนด์ผมอะแล้วผมต้องไปส่งของวันนี้แล้วผมมัวแต่มาทำอะไรกับพี่เนี่ยแล้วแบบมันไม่ได้ส่งสักทีไงโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นไรมึงใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอางี้มึงไปเอาของมาแล้วเดี๋ยวกูช่วยแพ็คเอง
มาร์คเป็นคนอย่างนี้เหรอคะ
โอ้โห ทำไมเพิ่งมาบอก
ไปแล้ว
มันไม่เปิดประตูให้อ่ะโอ้โห
เอา โห
ยกของตั้งหนักโอ้โห
มึงเอาของไวมาก
โอ้โหพี่
พี่ไม่ทันพูดเลยมึงเอาของไวมาก
พี่เหรอของมันไหน
นี่มึงเห็นไหมว่านี่อะไร
เฮ้ย
รู้ไหมนี่คืออะไร GrabExpress 4 hours
น่าจะเป็นบริการส่ง
ภายใน 4 ชั่วโมง นี่ถ้ามึงสั่งก่อน 6 โมงนี่ ส่งเร็วภายใน4 ชั่วโมง
โหถ้าเป็นเจ้าเก่าผมอะนะส่ง48ชั่วโมงเลยกว่าจะไปถึงลูกค้าอีกเนี่ยแล้วกล่องแบบยับเยินไปหมด
แต่นี่ถ้ามึงส่งเนี่ยเห็นไหมกูบอกราคาพอๆกันอีก
เฮ้ย
ส่งถึงภายใน 4 ชั่วโมงราคาพอๆกัน
เฮ้ย
มึงจะไม่ใช้ได้ไงวะ แล้วกล่องแถมนี่กล่องไม่ยับนี่มึงดูกล่องสวยซะขนาดนี้ ส่งกันนี่คือส่งถึงเร็วคุ้มราคาถูกด้วยนี่รู้ไหมว่าผู้ใช้ใหม่นี่เริ่มต้นแค่
ใช่พี่
9 บาท คุ้มถูกใจคนส่งไวถึงใจคนรับ ได้เดี๋ยวกูช่วยมึงแพ็คดีกว่า
ได้ มา
มึงจะส่งกี่คนนะเดี๋ยวกูช่วยเลย
ไวเบลลี
มาพอดีว่าบ่ริการนี้เขาดีไงเฮ้ยแล้ว
tie-in เก
นี่มึงจะมาส่งอะไรเนี่ย
่ง
อ๋ออันนี้มันเป็นแบรนด์ของผมเองเนี่ยแล้วผมก็ต้องไปส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบลูกค้ารอรับเนี่ยพอผมได้บริการดีๆอย่างเงี้ยบอกเลยลูกค้าผมนี่ happy ทุกคน
เท่ากับว่าลูกค้าที่มาสั่งมึงเนี่ยก็คือคืนนี้ได้มาร์กหน้าแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมมันคือที่มาร์กหน้าใช่ไหม
ใช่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 ได้มาร์กหน้าแน่นอนบอกเลยเฮ้ยแล้วที่พี่ว่าผู้ใช้ใหม่นี่คือใช้โค้ดอะไรนะพี่
โอ้ยใช้โค้ดอันนี้ only 9 ONLY
อ่า
9 พอใช้ทีนะค่าส่งเริ่มต้นที่ 9 บาททันที
เฮ้ย
จะไม่ใช้ได้ยังไง
perfect โอ้โห
เก่งมาก
เออพี่เนี่ยเราแพ็คเสร็จแล้วได้เวลาส่งแล้วแล้วมันต้องทำยังไงต่อ
เดี๋ยวกูกดให้เรียกว่าง่ายๆขั้นตอนสั้นๆเข้าไปที่แอปGrab เขาจะมีโปรโมชั่นขึ้นมามากมายแล้วมันก็ไปที่ X GrabExpress นี่หรือว่าส่งด่วนถ้าเป็นภาษาไทย นี่บ้านเราอยู่นี่ก็ส่งไปที่ไหนอ่ะนี่ส่งไปที่ไหนลูกค้า
ดาวอังคาร ทำไมไม่มี
จับมือเขาอีกแล้ว จับมือเขาเก่ง
SLC คลินิกสมมติเด้งขึ้นมาอ่ะตรงนี้นะที่มึงกดใช่ไหมมันจะมีคำว่า 4 hours ใช่ไหมมึงกดไปที่ 4 hours 4 ชั่วโมงเนี่ยราคาจะถูกกว่าเยอะมาก แล้วกดเพิ่มรายละเอียดการจัดส่งไปอ่ะชื่อผู้รับ
โอเคมา
ก็ใส่ไป
นี่
นี่
โปรโมชั่น
ใส่โปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรโปรโมชั่นอะไร
โอลิเก้าโอลิเก้าโปรโมชั่นโอลิเก้า
จัดไป ทีนี้
แล้วก็เหลือแค่กดส่งใช่ปะ
นี่ไง
เฮ้ย
มีตุ๊กแกลองด้วยนะคะ
เห็นไหม
เฮ้ย
สุดยอด
ไงโปรโมชั่นนี้เรียกได้ว่า top form
เฮ้ยทุกคนเหลือ9 บาท
ตุ๊กแกลองเลยนะคะเรียวมาก
ครับ กดเลยกดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่ Grab เข้ามารับของ แค่นี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นกดปุ๊บเนี่ยมารับเลยโอ้โหคุ้มถูกใจคนส่งไวถึงใจคนรับ ง่ายๆแค่เนี้ย เป็นไง
ผมต้องตบมือให้ GrabExpress นะเนี่ยคุ้มถูกใจคนส่งแล้วถ้าผมเปลี่ยนมาใช้เป็น GrabExpress นี่ถูกใจคนแถวนี้ไหมนะ โอ้ หมายถึงลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงนั้น
อ้าวไม่ใช่พี่ Grab โทรมาพี่ Grab โทรมารับแล้ว รับของแล้ว
โอเค
รับ คุยเขาหน่อย
ฮัลโหลครับ อ๋อถึงหน้าบ้านแล้วใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวกำลังออกไปครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พนักงานแกร็บหน้าตาคุ้นๆเนาะ
ไม่ก็ยื่นให้เขาเลย
แกที่มารับของค่ะอันนี้พี่สุรเชษฐ์ใช่ไหมครับ
สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์อันนี้สุรเชษฐ์อ๋อนี่นะมยงชิดครับได้เดี๋ยวจะส่งภายใน4 ชั่วโมงนะครับอ๋อได้ครับ
ได้เลยฮะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมว่าหน้าคุ้นๆว่ะ
คุณเนี่ย โอ้โหไอ้ซีรีส์คู่วายอ่ะอันคู่เฟเวอร์เอ้ยโอ้ย
อันโก้
แทนลูกค้าแฟนคลับอะไรเขา
เออว่าเผื่อเขาแบบไปเจอแฟน
อันโก้อ่ะอันโก้ forever เหรอ
คอนเทนต์นี้เราควรทำพี่
ๆได้เลยเทปหน้าเป็นคนขับ Grab ดีกว่า
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้ร้อนเข้าไปข้างในพี่
เฮ้ยแต่กูอยากขับ Grab อ่ะ
เออเดี๋ยวผมพาไปขับจะเอาอะไรเอารถถังรถไฟหรือว่ารถเรือดำน้ำขับ Grab เนี่ย
มาแล้วลูกจ๋าอาสอีโบที่หนูอยากได้
โอ้น่ากินมาก คืนละ ครับพี่
เดี๋ยวนะตอนออกจากร่าง ตอน
เฮ้ย
ท่า
เอ้าผมเข้าได้ร่างคืนแล้วนี่
เฮ้ยกว่าคุณจะกลับมาร่างเดิมได้
โอ้ยได้เป็นตัวเองหน่อยเว้ย
แต่ชุดทำไมเปลี่ยนนะชุดทำไมเปลี่ยนนะชุดทำไมเปลี่ยนนะ
คิวเธอไม่เปลี่ยน
อันนี้เรามาชิมกันดีกว่าฝีมือพวกเราสองคน
ครับผม
ท่าเมื่อกี้ไม่ได้เลยท่าเมื่อกี้ไม่ได้เลย
เสียงแบบดังมากเลยพี่น้องเมื่อกี้
กูขอใช้ตัวช่วยแป๊บนึง
ครับพี่ พี่พร้อมพี่ ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้ นะ
มันหนักไปเรามาชิมกันดีกว่า
โอเค อร่อย
อุ้ยอร่อย เป็นไงล่ะความรู้สึกตอนกินเข้าไปมันพูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะมันอร่อยใช่ไหมล่ะทุกคนผมบอกเลยว่ามันอร่อยมากฉะนั้นผมขอกินแค่อีกคำก็พอคำก็พอคำก็พอ
แรงมาก
มา Part of Me วันนี้มีถามตอบด้วยนะ
เฮ้ย
ทดสอบด้วยว่าเธอรู้จักกันจริงหรือเปล่า
ถามมาเลยพี่โก้
อ่ะระหว่างชอบกินกับชอบนอน
ชอบกิน
ถูกปะ ไม่ แต่ชอบนอนเหมือนกัน
ไว้เดี๋ยววันหลังไปนอน
ด้วยกัน
ชอบฟังเพลงรัก หรือเพลงเศร้า
ไปนอนคอนโดพี่พร้อม
ผมชอบฟังเพลงเศร้า
เขาฟังเพลงเศร้าผมฟังเพลงรักผสมกันมันก็จะพอดี
ชอบกอดหรือชอบถูกกอด
ชอบกอด
ถูกปะ
กอดเก่ง
ครับผมวันนี้ก็สำหรับ Part of Me นะครับผม EP ที่ 2 ใช่ไหมของเราวันนี้ก็เรียกว่าเป็น part ที่เรามาเติมความหวาน แต่วันนี้เป็นความเปรี้ยว แต่ก็ได้บทสรุปแล้วแหละว่าเราอาจจะไม่ควรทำอาหารกินกันเอง
ใช่เราไม่ควรทำจริงๆแล้ววันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับของพวกเรานะครับนั่นก็คือ
GrabExpress 4 hours นะครับผมคุ้มถูกใจคนส่งไวถึงใจคนรับนะครับเอาละครับนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Part of Me EP ที่ 2 นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงพี่พร้อม
อย่าลืมโยนอย่างนี้เลย กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับที่เราตามหากันมาตั้งนาน
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากเห็นเราใน part ต่อๆไปหรือ part ใดๆอีกในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะนะครับผม
ครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากแนะนำร้านในการเติมความหวานของพวกเราสามารถไปคุยกับพวกเราได้ที่ #PartofMe นะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้
ครับผม
description นี้เลยครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ Part of Me ของพวกเรานะครับ
ครับผม
จริงๆแล้ว Part of Me ของเรามันยิ่งใหญ่
ใช่ฮะ
จริงๆแล้วเราจะปิดรายการแบบชิวๆเหมือนทุกๆครั้งที่เราปิดรายการกัน
ชิลมาก
เจอกัน Part of Me EP ต่อไปครับ
ครับผมเจอกันครับ แล้วการที่คุณเลือกวางกล้วยไว้ตรงกลางมีความหมายอะไรไหมครับ
แย่มาก
เพราะว่าผมชอบกล้วยครับ
แล้วพี่โก้ชอบกินกล้วยไหมครับ
พี่โก้ชอบกินเหมือนกันครับ สุดๆเลย
I love banana
เพราะว่ามันมีประโยชน์
มันสนุก
สนุก กินกล้วยแล้วมันสนุก มันเด้ง
มันเด้งดึง
นี่พอเราแบบเดี๋ยวรอพี่ Grab เขามารับ ง่ายแค่นี้ส่งใจ
ส่งเร็วทันใจ
โอ้
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยน่ารัก จบแล้ว EP นี้น่ารักมากเลย โอ้ย จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Part of Me EP 2 ของพร้อมมาร์คนะคะ ก็ น่ารักมาก ตลกมากด้วยนะ เป็นมาร์คพร้อมอยู่สักพักใหญ่เลยแล้วแบบพอเขาเรียกว่าอะไรนะ คืนร่างอ่ะ คือแบบ ท่าสุดท้ายที่คืนร่างเสร็จคือแบบ มัน นิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณ Grab มากๆเลยนะคะ ที่มาสนับสนุนน้องๆนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้มี สปอนเซอร์ผู้ใจดีเข้ารายการน้องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ จะร้องไห้ น้องน่ารักมากจริงๆนะ คือวันที่ไปถ่าย EP เนี้ย คือ จบจากงาน DTAC นะคะ คืองาน DTAC เลิกประมาณแบบ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มอ่ะ คือ ดึกมากแล้วนะคะ แล้วทีนี้คือ ทุกคนก็หอบยกขโยงกันไปบ้านพี่อั๋นหมดเลย แล้วก็อัดเทปนี้นะคะ น่าจะ หูเสร็จงานประมาณ ตีหนึ่ง กว่าเลย แต่คือน้องคือแบบ energy ล้นมากเลยว่ะวันนั้นคือแบบมันดีมากจริงๆ มันเป็นวันของพร้อมมาร์คจริงๆวันนั้นนะคะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้กับ AnotherTJ ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน GrabExpress ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาเหมือนเดิมนะคะ ยังไงเจอกัน EP ที่ 3 นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย